ทำไมน่ารักจัง
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอ
วันนี้เรากำลังจะออกเดินทางแล้วครับ วันนี้ไปเปลี่ยนยาง ที่ปราจีนเสร็จเราก็จะขึ้นเขาใหญ่กันนะครับ ผมเลือกใช้ยางPirelli นะครับ Angel Scooter นะครับ ก็ลองดู แล้วเดี๋ยวไป test ยางกันข้างบนนะครับ บนเขา ยางติดรถมาไม่ดีนะครับ Dunlop ของกระจอกเลยยางปิ้นตลอดครับ ก็เลยต้องอัพยางกันหน่อย เดี๋ยวไปเจอกัน
เจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ป่ะใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้ป่ะ
ฉันไม่เคยจะเศร้าเลยเวลาเธออยู่กับฉัน ฉันก็แค่อยากมารักอยู่กับเธอทุกวัน ยิ้มกันแบบนี้ตลอดไปได้ไหม ชีวิตมีครั้งเดียวอยากทำให้สดใส น้องแก้มกลมเธอเป็นคนนิสัยดีเธอจับใครอยากจับเธอเป็นคู่กรณี I'm so happy we war we war อธิษฐานทุกวันขอเป็นคนสำ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ร้าน Racing Shop ปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้มาจอดอยู่หน้าร้านแล้ว รอเปลี่ยนยางครับPirelli Angel Scooter นะครับ มาถึงหน้าร้านแล้ว พี่เขากำลังแกะยางอยู่ครับ เดี๋ยวรอชมผลงานกัน ครับเปลี่ยนเสร็จก็จะขึ้นเขาใหญ่กันเลยครับ ไป test ยางกัน นู่นครับ คนข้างหลังมาด้วยครับ คนข้างหลังบอกว่า ว่าไงนะครับ ปวดคอ เมื่อคืนทำอะไรครับปวดคอ โอ้ตาย เดี๋ยวรอชมครับ เปลี่ยนยางก่อนสักครู่นะครับ
คัญได้ไหม
เธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะ เจอใครๆเธอก็ชมไหมนะ จริงดิ เอายังไงดีเชื่อดีหรือเปล่า
You so cute เวลาอยู่ยิ้ม คนอะไรน่ารักซะจริง อยากได้เธอมาแนบแอบอิงไกลๆ
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอ เจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่า
เธอเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจอู้เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตน แต่ก็ไม่ลงเอยเท่าไหรโอเคโอเคเธออย่าเพิ่งแปลกใจ รักที่ฉันมีไม่ได้มีแต่ใคร ฉันเป็นคนดีไม่ได้มีฤทธิ์เดชให้เธอคนดีให้เป็นคนพิเศษ
เป็นเด็กเป็นเล็กตารีจะมีรัก ก็เธอนั้นถูกสเปคโดนใจผมนี้ครับ รักได้ไหมให้ผมรักได้เปล่าแต่เธอไม่ว่าอะไรผมได้เป็นเจ้าบ่าวตัวเล็กๆแต่ผมยาวปะปาทุกครั้งที่เจอกันมันทำให้ผมประมา
เธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะเจอใครๆเธอก็ชมไหมนะจริงดิเอายังไงดีเชื่อดีหรือเปล่า
ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนจุดหมายการเดินทาง ครับตอนแรกว่าจะขึ้นเขาใหญ่ตรงปราจีนนะครับมันขึ้นไม่ได้เห็นมันปิดยาวเลยนะครับเราก็เลยต้องอ้อมจากปราจีนมา โพกระบินนะครับขึ้นมาเวโรนาตอนนี้เรามาพักกินข้าวที่เวโรนาครับ ผมอยากจะรีวิวในเรื่องที่ผมเปลี่ยนยางมา มันสุดยอดมากครับ คือจากที่ผมใช้ยางเดิมมาเนี่ย มันมีแต่แป๊ดแพดแพดหลุดอย่างเดียวนะครับเวลาเจอถนนที่เป็นเส้นหรือเป็นหลุมเนี่ย มันหลุดออกข้างทางบ้างมันหลุดออกนะเราต้องเกรงมือครับแต่อันนี้เราเปลี่ยนมานี่มันสุดยอดมากมันเหมือนแบบว่าเราได้รถคันใหม่อ่ะ บอกความรู้สึกไปมันก็ต้อง ให้คนใช้ใช้เองครับคือผมใช้ มาใช้ยางเดิมมาก็พอสมควรแล้วพอเปลี่ยนนี้เราขับมาประมาณเมื่อกี้เราขับมากี่โลนะน่าจะได้ประมาณ100 โลนะครับ100 โลได้มาถึงเวโรนาเนี่ยผมรู้สึกว่าได้อะไรที่คุ้มค่าหลายๆอย่างความปลอดภัยนะครับ การขี่ที่สะดวกสบายมากขึ้นนะ เสียเงินไป ทั้งหมด 4,500 นี่ผมรู้สึกว่าคุ้มมากเพราะมันอยู่ได้นานนะครับวิ่งได้เป็นหมื่นๆโล 20,000 โลเลยนะครับ อายุยางก็2 ปี 3 ปีนะพอผมจะเปลี่ยนนะครับก็สำหรับผมนี่คุ้มค่านะครับ
You so cute เวลาอยู่ยิ้ม คนอะไรน่ารักซะจริง อยากได้เธอมาแนบแอบอิงไกลๆ
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับร้านกาแฟ เขาใหญ่ บรรยากาศเงียบๆนะครับ คนก็พอมีตอนนี้นะครับเค้กอร่อยมากกาแฟอร่อยนะครับ ใครผ่านมาก็ลองมาแวะได้นะครับ ร้าน 88 Coffee เขาใหญ่
เจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่า โอ้
ให้ฉันรักได้เปล่า
มึงบอกใคร
เธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจอ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ถึง บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางอย่างสวัสดิภาพ วันนี้ต้องขอขอบคุณสไปเดอร์แมนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ที่อยู่กับเราตลอด 400 เกือบ 500 โลครับ 466 กิโลนะครับ เดินทางด้วยกันนะครับ 3 คนนะครับ กับภรรยาสไปเดอร์แมนแล้วก็ผมนะครับ วันนี้เหนื่อยไหมก็สบายกว่ารถคันเก่านะครับ วิ่งเกือบ 500 โลนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ รถคันเก่าวิ่ง 200 โลนี่ก็ต้องพักแล้วนะครับ คันเก่าเป็น Big Bike ER6N นะครับ มาใช้ตัวนี้สกูตเตอร์ นะครับพอใจเลยนะครับ สำหรับวันนี้ยางตัวนี้นะครับ พอใจมากนะครับ ที่ไปเปลี่ยนมาวันนี้วิ่ง ทั้งหมด 300 กว่าโลนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคา ครับ สวัสดีครับ ไว้ครั้งหน้ามาติดตามชมคลิปของ ครูตูนได้อีก นะครับ สวัสดีครับ
อยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่า
วันนี้เราสองคนก็ใช้ เวลาเดินทางพอสมควรนะครับ 466 กิโลเมตรนะครับ เวลาการเดินทางของเราทั้งหมดก็อยู่ ที่ 5 ชั่วโมง 42 นาทีนะครับ ผมเติมน้ำมันไปประมาณแค่ 350 บาทนะครับ น้ำมันมีอยู่แล้ว 2 ขีดก็ถ้ารวมกันก็เป็น 450 บาท ก็ไม่แพงนะครับ น้ำมันตกแค่โลละบาทเอง นะ ผม เดินทางใช้ความเร็วที่ 130 นะครับ 130 ขึ้นไปตลอดทางเลยถึง 140 นะครับ ไม่เกินนี้
ให้ฉันรักได้เปล่า
มึงบอกใคร